โครงการต่อเนื่องครับที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชหรือว่ามสธเนี่ยทำร่วมกับสพฐครับที่จะมีแนวคิดสำคัญที่จะผลิตสื่อนะครับสื่อเรื่องของการเรียนการสอนหรือแม้แต่สื่อที่สร้างสรรค์ครับเพื่อที่จะกระตุ้นแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจไม่ว่าจะเป็นให้กับครูผู้สอนในโรงเรียนในสังกัดสพฐกับทางนักเรียนครับระดับมัธยมต้นและมัธยมปลายครับในส่วนของครูเองนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเองก็เรามีสำนักเทคโนโลยีการศึกษาครับที่จะให้ความรู้หรือว่าฝึกอบรมเรื่องของการจัดทำคลิปวิดีโอหรือสื่อการเรียนการสอนซึ่งเป็นภารกิจหลักของมหาวิทยาลัยอยู่แล้วนะครับในส่วนของเด็กเองเนี่ยเราก็เลยเห็นความสำคัญครับที่อยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กมีโอกาสผลิตสื่อต่างๆตามแรงบันดาลใจของเขาครับภายใต้โครงการยุวชนฉายฝันซึ่งสื่อเหล่านี้ครับเด็กม.ต้นและม.ปลายเนี่ยต่างโรงเรียนต่างๆที่อยู่ในเครือสพฐเนี่ยก็จะมาเข้าร่วมโครงการแล้วก็ผลิตหนังสั้นครับนะที่สร้างจากแรงบันดาลใจของตัวเองโดยผ่านข้อสังเกตหรือข้อคอมเมนต์จากคนในวงการบันเทิงก็จะเป็นผู้กำกับนะครับหรือว่าผู้ที่อยู่ในแวดวงของการจัดทำหนังสั้นเนี่ยแหละครับเพื่อให้เขาได้เอาไปพัฒนาแล้วก็สร้างสื่อตามแรงบันดาลใจของเขาครับ
ค่ะวัตถุประสงค์ที่จัดตั้งโครงการนี้ขึ้นนะคะมาจากอะไรคะ
ก็มาจากต้องบอกว่าความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีเนี่ยนะครับกับการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนหรือในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็สร้างบุคลากรหรือสร้างแรงบันดาลใจที่จะให้คนเหล่านี้สามารถเข้าใจแล้วก็เรียนรู้วิธีการผลิตสื่ออย่างถูกต้องและก็เป็นสื่อที่สร้างสรรค์ของครูเองเนี่ยก็ผลิตสื่อเพื่อที่จะใช้ในการเรียนการสอนของนักเรียนเองเนี่ยก็ทำให้เขาได้ อยากจะมีแรงบันดาลใจอาจจะเป็นเรื่องของแรง ในวงการบันเทิงครับที่จะสามารถผลิตสื่อหรือหนังสั้นทำคอนเทนต์ต่างๆที่ตัวเองเนี่ยสนใจอย่างสร้างสรรค์อย่างถูกต้องครับ
ค่ะอย่างกิจกรรมของโครงการมีอะไรบ้าง
กิจกรรมหลักๆก็คือว่าเราจะมีการเอาอบรมก่อนครับโครงการแรกเนี่ยเราจะอบรมครูที่อยู่ในโรงเรียนในเครือสพฐเนี่ยมาอบรมที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชโดยฝึกแนะแนววิธีการการจัดทำคลิปต่างๆในเรื่องของเนื้อหาทางวิชาการแล้วก็การปฏิบัตินะครับในส่วนของเยาวชนเองเนี่ยเราก็จะมีการแบ่งตามภูมิภาคต่างๆ5ภูมิภาคให้เด็กในสังกัดโรงเรียนสพฐเนี่ยได้เข้าร่วมโครงการได้จัดทำเราให้โจทย์เขาครับว่าให้เขาสร้างหนังสั้นหรือคลิปวิดีโอเนี่ยจากแรงบันดาลใจของเขาและเด็กเหล่านี้ก็จะไปทำการบ้านครับแล้วก็เอามาส่งเข้ามาให้ในโครงการพิจารณาแล้วก็จะประกวดวันนี้ก็เป็นเรื่องของการให้รางวัลกับโรงเรียนหรือว่าเด็กๆที่ผลิตคลิปได้ เข้าตากรรมการครับ
ค่ะเกณฑ์การคัดเลือกสำหรับน้องๆที่เข้าร่วมโครงการนะคะมีการคัดเลือกยังไงบ้างคะ
เราก็จะคัดเลือกจากโรงเรียนในเครือสพฐก่อนนะครับแล้วก็เด็กใน2ระดับมัธยมต้นม.1 ถึงม.3 ครับแล้วก็มัธยมปลายม.4 ถึงม.6 โดยให้เด็กเหล่านี้ครับที่มีความสนใจครับ เข้าประสานกับทางโรงเรียนในเครือสพฐด้วยส่งรายชื่อเข้ามาแล้วเราก็จะจัดอบรมให้จะมีทั้ง onsite แล้วก็ออนไลน์นะครับให้เด็กได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้แล้วก็ไปทำการบ้านตอนนี้ก็คือเหมือนการตรวจการบ้านครับแล้วก็ดูว่าการบ้านไหนที่ เข้าตากรรมการก็จะเป็นการมอบรางวัลในวันนี้ครับ
อันนี้คือเป็นโครงการส่งเสริมทั้งนักเรียนแล้วก็ตัวคุณ
ถูกต้องครับบุคลากรทางการศึกษาทั้งครูแล้วก็บุคลากรที่เกี่ยวข้องแล้วก็นักเรียนด้วยครับเพราะเราต้องการจะสร้างแรงบันดาลใจทั้งสองส่วนครับ
ค่ะอย่างการประกวดเป็นประกวดประเภทเดี่ยวหรือว่าเป็นประเภททีม
เป็นประเภททีมครับเราประกวดเป็นโรงเรียนส่งเข้าประกวดแต่แบ่งเป็นระดับครับม.ต้นกับม.ปลาย
ค่ะ อย่างเกณฑ์การคัดเลือกผลงานล่ะ
ครับ
กรรมการมีเกณฑ์การคัดเลือกยังไงบ้าง
อันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องผมเองเนี่ยก็ต้องขึ้นกับผู้ทรงคุณวุฒิครับซึ่งมีความรู้มีความเชี่ยวชาญในด้านของการผลิตหนังสั้นก็ดีหรือคลิปวิดีโอสั้นๆก็ดีเนี่ยเข้ามาดูแล้วก็ก่อนหน้าก็จะมีการสอนแล้วก็แนะแนวครับส่วนเด็กเนี่ยก็จะจับประเด็นสำคัญไปแล้วก็ผลิตสื่อโดยต้องบอกว่ากรรมการเนี่ยก็ดูว่าคลิปวิดีโอที่สร้างสรรค์แล้วก็ตอบโจทย์ครับก็คือเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจครับ
อย่างน้องๆให้ความสนใจเยอะไหมคะสำหรับโครงการนี้
โอ้พอสมควรเลยครับแล้วเท่าที่ทราบเราแบ่งเป็นตามภูมิภาคต่างๆนะครับภูมิภาคเราประมาณ30โรงเรียนแล้วก็คัดมาจนได้หัวกะทิครับแล้วก็จะมาดูผลงานในวันนี้ครับว่าใครที่ผลงานเข้าตากรรมการบ้างครับ
ค่ะแล้วก็ในเรื่องของการรางวัลค่ะมีกี่ประเภทหรือยังไงบ้างคะ
ครับ รางวัลนี่มีกี่ประเภทครับผอ.
รางวัลในเรามีทั้งหมดห้าประเภทนะครับก็คือในเรื่องของตัวผู้ชนะทั้งหมด5ภูมิภาคครับ
ครับตามภูมิภาคเลยครับแล้วก็ตามระดับม.ต้นถึงม.ปลายครับ
ค่ะ อยากให้ช่วยฝากโครงการดีๆแบบนี้ค่ะสำหรับน้องๆ
ก็ต้องบอกว่าในโลกปัจจุบันครับสื่อดิจิทัลนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่เป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันแล้วเพราะนั้นถ้าเรารู้วิธีการที่ถูกต้องในเชิงวิชาการในการผลิตสื่อนะครับผลิตสื่อก็ดีผลิตคอนเทนต์ก็ดีเนี่ยโดยเฉพาะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้มีโทรศัพท์มือถือก็สามารถทำคลิปวิดีโอได้แล้วเนี่ยนะครับทำได้อย่างถูกต้องแล้วก็ให้เกิดประโยชน์ด้วยนะครับแล้วก็ต้องว่าตอบโจทย์สิ่งที่เขาต้องการด้วยก็ทำให้ฝันเขาเป็นจริงครับ
ตอนนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่
ก็ตอนนี้เป็นโครงการแรกครับเดี๋ยวเราก็ดูพิจารณาประเมินจากว่าถ้าเกิดโครงการนี้ประสบความสำเร็จก็น่าจะมีในระดับต่อไปครับ
สามารถติดตามได้ทางช่องทางออนไลน์ช่องทางไหนได้บ้าง
ครับ
ในส่วนของเว็บไซต์ครับ Teacher Teacher กับและก็สวทใน OBEC Channel
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ที่เสิร์ฟหน่อยนะคะ ช่องกลางเลยนะคะ